สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ รายการ Red Channel นะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังพบกันอยู่ในเกม Max and the Magic Maker หรือ Max กับ <laughs> แบบ ผู้กัน เอ้ย แบบผู้กันแสนวิเศษอะไรประมาณเนี้ยนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย Welcome to home อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของ แม็กของเราที่กำลัง วาด ภาพแบบอยากจินตนาการแบบ ให้มันมีผู้กันนะจ๊ะแบบผู้กันแบบวาดสิ่งที่เขาอันนี้ได้นะ โอ เค ก็ข้ามไปเลยละกันนะ โอเค เกมนี้ก็เหมือนเกมของเด็กทั่วไปเนาะ ก็ สเปซก็คือเหมือนแบบ หยุดอะไรประมาณเนี้ย โอเค เรามาดูกัน The Magic Maker need ink to draw ว่า ไอ้ปากกาเนี้ย ไม่ใช่ปากกาแบบไอเอาง่ายๆ เอาเรียกปากกาดีกว่าเนาะ ปากกาเนี้ยต้องการหมึกที่จะวาดนะ เก็บด้วยล่ะ โอเค เราเก็บมาใช่เปล่า เราวาดโดยการคลิกเมาส์ข้างซ้ายใช่ป่ะ แล้วก็เราก็สามารถแบบ โอ้ย ว้า เก็บมา ดูดเข้ามาข้างขวา อ๋อ มันนี่อะไรอ่ะ แบบวาดอะไรก็ได้ที่เราอยากจะวาด โอเค ไหนลองวาดดิ ว้าว ได้ด้วยแฮะ โอเค แล้วก็ได้อย่างนี้ แล้วก็เก็บลูกกลมๆสีดำมาได้แล้วอันหนึ่งนะ โอ้ย อันนี้เราก็เก็บหลอดไฟ นี่อะไร อ๋อ ดูดหมึก ดูดหมึกหาอะไรแล้ว ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร เก็บใหม่ได้ คือเกมแม็กเนี่ย ถ้าถึงเวลาจุด checkpoint หรืออะไรยังไงเนี่ย ไอตัวนั้นจะเข้ามาดูดหมึกตลอดเลย นี่มันสูงเกินไป เอ้ย นี่มันไกลเกินไป ข้ามไปไม่ถึง ก็วาดสิจ๊ะ เอ๊ะ วาดเป็นสะพานต่อไปเลย เห็นว่า โอเค ไม่ต้องดูดละ อู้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 อย่านะ เห็นข้างหน้านั่นไหม มันน่าเก็บเหลือเกิน ฮ่าฮ่าได้แล้ว เฮ้ย เอ้ย อะเจ้าเจ้า นี่อะไรอะ เสกกองเหรอ เอ้ยส่งมา เอ้ยไม่ถึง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  อะเจ้าเจ้าไม่เสียงเงาดีกว่าขี้เกียจ เอ้า เฮ้ยอย่า เฮ้ย งาลน ว้า เฮ้ย นี่ถ้าไม่ขึ้นมาไม่รู้นะเนี่ย สูงไปแฮะเดี๋ยวก่อนโอ้ยคันคัน น้องจ๊ะจังเลย โอเค เราก็จะมาวาดบันไดต่อกัน ปีนได้ไหมเนี่ย อู้จุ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 อู้ได้ได้ ดูไปเลยวู้ เก็บไหม อันนี้มันให้เราวาดรูปกลมๆนั่นเอง ถึงไหมเนี่ยอุ้ยถึง ก็ถ้าเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องสนใจถ้าเวลามันอันนี้เกินไปเดี๋ยวมันก็กลับมาหาเราเองนะจ๊ะ กดชิปเพื่อดันกล่องนะ อันนี้ไม่มีอะไรเก็บใช่ไหม โอเค โอเคเราผ่าน chapter 1กันได้แล้ว เก็บเหรียญครบด้วย ใช้เวลาเยอะเลยนะเนี่ย โอเค เราเข้าสู่ chapter 2กันเลย วู้ไปแล้วเงี้ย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 ว อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมโอ้แต่มีพวกนี้มา เฮ้ยเราวาดนี่เราวาดอย่างนี้ทับได้ โซบมอไม่เสี่ยงที่จะโดด จะเก็บเว้ย อ่ะสูงไปแล้วก็ดันกล่องนะดันกล่องปีน อ่ะปล่อยมันดูดไปแล้วก็เก็บตามสบาย โอเค เฮ้ย ได้อยู่อู้ เราไม่เห็นอีกฝั่งใช่ไหมโอเคเห็นละเห็นละ โดด อ่ะ นี่โอเค โดดไปเซ่ ลงลงลง ฮึบเราเก็บหมึกก่อน เหมือนไอ้นี่มัน โอ้ยไม่ได้ ว้า ได้แล้ว อยากได้อะ ทำไงเนี่ย โอ้ยแมงบ้า อยากได้อ่ะ อู้ ลูซี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อีบ้าเอ้ย โอเคหลังจากที่เราเสียเวลาตรงนั้นมา2 นาที ตอนนี้ <laughs> ก็เก็บมาได้แล้วนะจ๊ะโอ้ไม่พลาดหรอกของเงี้ย ไม่ยอมพลาดหรอกไฟหรอก นี่แน่ เจ้า วาดเหรอ โอเคได้ ปึ๊บ พึ่ง อย่าพึ่งเก็บครบแล้ว โอเคลงลงลง นี่โอ เค โถ่ย สร้างบันได มันดูดก็ช่างมัน นะจ๊ะไม่ต้องไปสนมัน ดันไปดิ ดันไปดิ เกาะเกาะเกาะแล้วก็ไป มานั่งแพกันเถอะ อย่าตกน้ำนะเว้ย ตกน้ำซาหมวยเลยนะเนี่ย เฮ้ยมีข้างบนนะ ต้องโดดขึ้นไปใช่ไหม ขออนุญาตโกงนิดนึง อย่า โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อย่าสิเอาให้ได้ ได้แล้วอู้หู เฮ้ย นี่เราต้องสร้างสเก็ต สร้างสเก็ตเหรอ ได้ดิ เฮ้ยกดผิด What the โถ่เอ้ย ขอโทษในความกากด้วยโอ้ย อย่าบอกต้องเก็บใหม่นะ เก็บใหม่ไม่เอานะ โอ้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ โอเค เอาไหม เฮ้ยรอก่อน อู้อู้ไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยใช้หมึกบ้างไหมเนี่ยอุ้ยโดดข้ามก็ได้เนี่ยเฮ้ย แชะ <laughs> ถ่ายรูปเล่น ไอ้บ้าเอ้ย คู่ ไม่ไปเอาไปแล้ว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  อยู่ตรงไหน เจอไม่ปล่อยหรอก เฮ้ย ดึง โดดดี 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 ทำไงอะ ทำไงอะ อ๋อ เย่ ก็ผ่าน chapter 2กันไปได้ด้วยดีนะโอ้ใช้เวลาไปเยอะเลยเนี่ย โอเค ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายแจ้